เอกนาม เอกนามคือ นิพจน์ที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณของค่าคงตัวกับตัวแปรตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไป โดยเลขชี้กำลังของตัวแปรแต่ละตัวเป็นศูนย์หรือจำนวนเต็มบวก ค่าคงตัวคือตัวเลข อย่างเช่น เช่น เจ็ด x ค่าคงตัวก็คือ เจ็ด ตัวแปร คือสัญลักษณ์ของข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงได้มักอยู่ในรูปของสัญลักษณ์ x y เอกนามประกอบด้วยสองส่วนคือ หนึ่ง ส่วนที่เป็นค่าคงตัว เรียกว่าสัมประสิทธิ์ของเอกนาม สอง ส่วนที่อยู่ในรูปของตัวแปรหรือการคูณกันของตัวแปร โดยมีเลขชี้กำลังของตัวแปรแต่ละตัวเป็นศูนย์หรือจำนวนเต็มบวก เรียกผลบวกของเลขชี้กำลังของตัวแปรทั้งหมดในเอกนามว่าดีกรีของเอกนามค่ะ การบวกเอกนามนั้น จะมีเอกนามสองเอกนามจะบวกกันได้ก็ต่อเมื่อเอกนามทั้งสองนั้น คล้ายกัน การบวกเอกนามจะใช้สมบัติการแจกแจง โดยนำสัมประสิทธิ์ของเอกนามมาบวกกัน และมีส่วนที่อยู่ในรูปของตัวแปร หรือการคูณกันของตัวแปรดังนี้ค่ะ ผลบวกของเอกนามที่คล้ายกัน มีค่าเท่ากับผลบวกของสัมประสิทธิ์ คูณอยู่กับส่วนที่อยู่ในรูปของตัวแปร หรือการคูณกันของตัวแปรค่ะ เราจะไปดูตัวอย่างผลบวกของเอกนามเลยนะคะ ตัวอย่างการหาผลบวกของเอกนามนะคะ ข้อที่หนึ่ง เจ็ด m บวก สอง m วิธีทำนะคะ เราก็จะเขียนโจทย์ก่อน เจ็ด m บวกกับ สอง m จะมีค่าเท่ากับ เราจะนำสัมประสิทธิ์ของเอกนามมาบวกกัน สัมประสิทธิ์ของข้อนี้ของพจน์แรกนะคะ ก็คือ เจ็ด พจน์ที่สองก็คือ สอง คูณอยู่กับตัวแปร m เจ็ด บวก สอง มีค่าเท่ากับ เก้า คูณอยู่กับ m ดังนั้นเท่ากับ เก้า m ข้อนี้จึงตอบ เก้า m ค่ะ เราจะไปดูตัวอย่างข้อที่สองนะคะ โจทย์มีอยู่ว่า สิบสาม m กำลังสอง n บวกอยู่กับ สอง m กำลังสอง n บวกกับ สาม m กำลังสอง n เราจะมาแสดงวิธีทำกันเลยนะคะ วิธีทำ เราจะเขียนโจทย์ก่อนค่ะ ก็จะเป็น สิบสาม m กำลังสอง n บวกอยู่กับ สอง m กำลังสอง n บวกกับ สาม m กำลังสอง n ต่ออันดับแรกเลยเราก็จะมาดูว่า มันเป็นพจน์ที่คล้ายกันไหม ถ้าเป็นพจน์ที่คล้ายกันก็จะสามารถบวกกันได้ อันนี้เราสังเกตดูแล้วทั้งสามพจน์เป็นพจน์ที่คล้ายกัน เราจึงสามารถบวกบวกกันได้ค่ะ อันดับแรกเลยเราก็จะนำ สัมประสิทธิ์ของแต่ละพจน์มาบวกกัน สัมประสิทธิ์พจน์แรกก็คือ สิบสาม พจน์ที่สองก็คือ สอง พจน์ที่สามก็คือ สาม เราจะนี่นะคะ นี่คือสัมประสิทธิ์ของแต่ละพจน์ ก็คือตัวสีเหลืองที่ไฮไลท์ให้นะคะ ต่อไปมันคูณอยู่กับตัวแปร m กำลังสอง n จากนั้นเราก็นำสัมประสิทธิ์มาบวกกัน สิบสาม บวก สอง ได้ สิบห้า สิบห้า บวก สาม ได้ สิบแปด ดังนั้นสัมประสิทธิ์จึงมีค่าเท่ากับ สิบแปด คูณอยู่กับ m กำลังสอง n เขียนให้สวยงามได้เป็น สิบแปด m กำลังสอง n เราจะมาเขียนตอบนะคะ ตอบ สิบแปด m กำลังสอง n ค่ะ ต่อไป ตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างที่สามมีอยู่ว่า สอง x y บวกอยู่กับ สอง x กำลังสอง y บวกอยู่กับ สอง x y กำลังสอง วิธีทำ ก่อนอื่นเลยเราจะมาดูนะคะว่าพจน์มันคล้ายกันหรือไม่ พจน์ข้อที่หนึ่งก็คือ สอง เอ็กซ์ วาย พจน์ข้อที่สองก็คือ สอง x กำลัง สอง y พจน์ข้อที่สามก็คือ สอง x y กำลังสอง เราจะดูนะคะว่าพจน์คล้ายกันหรือไม่ จากข้อนี้เราดูแล้วว่าพจน์ไม่เหมือนกัน พจน์ไม่เหมือนกัน ตัวแปรไม่เหมือนกัน ดังนั้น เราจึงตอบเลยค่ะ สอง x y กำลังสอง บวก สอง x y เราจึงตอบเลยค่ะ ตอบ สอง x y บวกกับ สอง x กำลังสอง y บวก สอง x y นี่ค่ะ เรียบร้อย การลบเอกนาม การลบเอกนามสองเอกนามนั้นจะลบกันได้ก็ต่อเมื่อเอกนามทั้งสองนั้นคล้ายกัน การลบเอกนามจะใช้สมบัติการแจกแจง โดยนำสัมประสิทธิ์ของเอกนามมาลบกัน และมีส่วนที่อยู่ในรูปของตัวแปร หรือการคูณกันของตัวแปรดังนี้ค่ะ ผลลบของเอกนามที่คล้ายกัน จะมีค่าเท่ากับผลลบของสัมประสิทธิ์ คูณอยู่กับส่วนที่อยู่ในรูปของตัวแปร หรือการคูณกันของตัวแปรนั่นเองค่ะ เราจะไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่าง การหาผลลบของเอกนาม ตัวอย่างที่หนึ่ง เจ็ด x ลบ ห้า x ลบ สอง x วิธีทำ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะดูว่ามันเป็นพจน์ที่คล้ายกันหรือไม่ เราดูแล้ว สามพจน์นี้เป็นพจน์ที่คล้ายกัน เราก็จะนำมาลบกันค่ะ เจ็ด x ลบ ห้า x ลบ สอง x มีค่าเท่ากับสัมประสิทธิ์ สัมประสิทธิ์ของทั้งสามพจน์ก็คือ เจ็ด ห้า สอง ก็จะเขียนได้เป็น เจ็ด ลบ ห้า ลบ สอง คูณอยู่กับตัวแปร x ต่อไป เราก็จะนำสัมประสิทธิ์มาลบกัน ก็คือ เจ็ด ลบ ห้า มีค่าเท่ากับ สอง สอง ลบ สอง มีค่าเท่ากับ ศูนย์ คูณอยู่กับ x ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ ศูนย์ ตอบ ศูนย์ ต่อไปข้อที่สอง ตัวอย่างข้อที่สองก็คือ สาม x y ลบกับ สอง x y เราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เขียนวิธีทำ เราก็จะมาดูว่าเป็นพจน์คล้ายกันไหม ดูแล้วก็คือสองพจน์นี้เป็นพจน์ที่คล้ายกัน เราจึงนำมาลบกันค่ะ x y ลบ สอง x y มีค่าเท่ากับสัมประสิทธิ์มาลบกัน สัมประสิทธิ์พจน์แรกก็คือ สาม สัมประสิทธิ์พจน์ที่สองก็คือ สอง คูณอยู่กับตัวแปร x y ดังนั้นสัมประสิทธิ์ สาม ลบ สอง จึงมีค่าเท่ากับ หนึ่ง คูณอยู่กับ x y เรามาเขียนใหม่ได้เป็น x y ถ้าคำตอบเป็น หนึ่ง เราจะไม่นิยมเขียน เราจะเขียนเป็นตัวแปรเลยค่ะ เขียนตอบนะคะ ตอบ x y ค่ะ ต่อไปตัวอย่างข้อที่สาม ตัวอย่างข้อที่สามมีอยู่ว่า ห้า a กำลังสาม ลบอยู่กับ ห้า a กำลังสอง ลบอยู่กับ ห้า a วิธีทำ ข้อนี้เราจะสังเกตเห็นได้เลยว่า เป็นพจน์ที่ไม่คล้ายกันเนื่องจากตัวแปรมีดีกรีที่ไม่เท่ากัน ดังนั้นเราจึงตอบเลยค่ะว่า ได้ ห้า a กำลังสาม ลบ ห้า a กำลังสอง ลบ ห้า a เขียนตอบเลยค่ะ ตอบ ห้า a กำลังสาม ลบ ห้า a กำลังสอง ลบ ห้า a ค่ะ